สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับช่อง Charat ออกกำลังกายนะครับวันนี้ผมจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับการนะครับ pull up หรือการดึงข้อนั่นเองนะครับผมโดยก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆนะครับที่จะเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ pull up หรือการดึงข้อ การดึงข้อหรือ pull up ก็คือจะเป็นการดึงโดยการใช้น้ำหนักทั้งตัวของเรานะครับจับบาร์ขึ้นจากนั้นก็ดึงตัวขึ้นไป โดยการดึงตัวขึ้นไปเนี่ยเราต้องใช้นะครับกำลังของแขนกำลังของกล้ามเนื้อหลังเป็นตัวล็อกหรือเป็นตัวดึงช่วยพยุงขึ้นไปโดยจะสังเกตว่าการดึงข้อเนี่ยจะเป็นท่าที่ยากมากๆครับสำหรับการออกกำลังกายสำหรับมือใหม่โดยปกติแล้วเนี่ยการดึงข้อที่จะทำให้เราได้มีประสิทธิภาพนะครับสูงสุดก็คือการดึงให้ขึ้นโดยการบีบสะบักนั่นเองนะครับผมโดยการดึงเนี่ยถ้าเพื่อนๆดึงแบบเร็วๆหรือดึงแบบค่อนข้างที่จะไม่ได้โฟกัสนะครับการกดของสะบักนี่ก็จะทำให้การพัฒนาของกล้ามเนื้อและก็การทำให้การดึงข้อของเราเนี่ยจะมีการช้าและก็ไม่มีการพัฒนานั่นเองโดยนี้ผมจะมาพูดว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถดึงข้อได้ในนี้นะครับสำหรับผมจะพูดเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังดึงไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเราจะมีวิธีในการ pull up หรือการดึงข้ออย่างไรผมจะมาพูดถึงประโยชน์ก่อนนะครับประโยชน์ของการดึงข้อคืออะไรประโยชน์ของการดึงข้อคือเพื่อนๆลองสังเกตนะครับเวลาเราดึงข้อเนี่ยเราจะใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับของร่างกายไม่ได้จะใช้เฉพาะแขนอย่างเดียวเวลาเราดึงขึ้นเนี่ยเราจะมีการล็อกนะครับกล้ามเนื้อของมือหรือ forearm นะครับเมื่อเรามีการจับกล้ามเนื้อ forearm เนี่ย forearm ของเราจะทำงานนะครับผมจากนั้น พอเราปล่อยแขนให้ตรงนะครับมีการกดลงของสะบักสะบักข้างหลังเราจะมีการทำงานจากนั้นก็มีการกดของบริเวณหน้าท้องมีการเกร็งของสะโพกมีการยืดปลายเท้าให้ตรงขึ้นโดยการเหวี่ยงตัว เมื่อถึงเวลานะครับที่เหมาะเจาะและสมควรเกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วน หายใจเข้านะครับให้เต็ม นะครับให้เต็มปอดเมื่อเรามีการดึงขึ้นปุ๊บนะครับให้เราหายใจออกอ่าคุณจะรู้สึกเลยนะครับว่ากล้ามเนื้อของคุณทุกส่วนนะครับทุกมัดกล้ามเนื้อนะครับถ้ามีการโฟกัสที่ถูกต้องจะได้กล้ามเนื้อ นะครับตั้งแต่ forearm ลงมานะครับแล้วก็ bicep นะครับก็คือกล้ามเนื้อหน้าแขนจากนั้นก็จะเป็นกล้ามเนื้อหลังอยู่แล้วนะครับ back ถ้าดึงถูกต้องนะดึงถูกจุดมีการเกร็งถูกจุดก็จะได้กล้ามเนื้อนะครับส่วนของบริเวณซิกแพคหรือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวจากนั้นก็จะมีการเกร็งในส่วนของสะโพกนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแรงและก็จะสามารถทำอะไรที่ ใช้เวทหนักๆได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมปกติแล้วเนี่ย การดึงข้อจะให้กล้ามเนื้อของเรามีการพัฒนาก็จะเป็นเซตนะครับจำนวน แปดถึงสิบสอง ครั้ง โดยจะมีการทำงานของระบบกล้ามเนื้อ โดยวันนี้เนี่ยผมจะแนะนะครับวิธีการดึงข้อนะครับ หรือการทำ incline pull up นะครับหรือ incline pull up หรือเป็นการดึงข้อในแบบเบื้องต้นหรือพื้นฐานของมือใหม่นั่นเองครับ โดยวิธีการทำก็คือให้เพื่อนๆหาบาร์หรือราว หรืออะไรก็ได้นะครับที่สามารถให้เราจับในลักษณะของการนอนในลักษณะ สี่สิบห้า องศานั่นเองนะครับ เมื่อเรามีการจับราวหรือจับบาร์แล้วเนี่ยให้เรากดนะครับราวกับบาร์ให้แน่น จากนั้นก็ผลักนะครับ ให้ลักษณะของแขนเนี่ย ราวของเราเนี่ยให้ตรงบริเวณสะดือ หรือถ้าคนไหนที่ยังไม่สามารถที่จะทำได้เนี่ยก็ให้อยู่บริเวณหน้าอกนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ ยืดขาของตัวเองเนี่ยให้ตรงกดนะครับสะโพก ดึงขึ้นนะครับ นับหนึ่งนะครับ ดึงขึ้นโดยให้หน้าอกของเราเนี่ยไปติดกับราวเลยนะครับ หรืออาจจะไม่ต้องติดก็ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะดึงแบบนั้นไม่ได้ ก็มีการลดระดับนะครับ ก็คือการที่เพื่อนๆเอาขาเนี่ยมาตั้งฉากนะครับอ่ามันจะช่วยได้เหมือนกัน การที่เอาขามาตั้งฉากจะทำให้เวทนะครับเบามากยิ่งขึ้น จากนั้นเนี่ยก็มีการดึงนะครับ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เมื่อมีการดึง incline pull up นะครับ โดยเซตในการออกกำลังกายก็ ให้เกิน สิบสอง ครั้งนะครับ ผมขอร้องอย่า สิบสอง ครั้งนะครับ ให้เกิน สิบสอง ครั้ง จะ สิบห้า ถึง สิบแปด นะครับ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ก็ได้นะครับ จำนวนไม่ต้องจำกัดเซตนะครับ ว่าจะทำได้กี่เซต ให้เพื่อนๆตั้งไว้นะครับจำนวน ห้า เซตนะครับ ผมออกกำลังกายนะครับ ผมจะไม่เล่นนะครับใน สี่ เซตนะครับ ถ้าเป็นเวทที่ท้าทายผมจะเล่นจำนวน ห้า เซตนะครับ เพื่อจะให้มีการพัฒนาและก็มีการ เสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ โดยสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ ว่าโดยการดึงข้อเนี่ยหรือ pull up เนี่ยมีการทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็แนะนำไปแล้วนะครับค่าท่าพื้นฐานนะครับ ก็คือท่า incline pull up นะครับ เป็นการดึงนะครับ ผู้หญิงก็ดึงได้นะครับ ผู้ชายก็ดึงได้ เด็กก็ดึงได้นะครับ เพื่อนๆลองฝึกดูนะครับ ถ้าเราดึงข้อนะครับ หรือการเล่นเวทได้ประจำหรือมีการโหนราวโหนบาร์ได้ประจำเนี่ย ก็จะทำให้การเผาผลาญนะครับในร่างกายของเราดีกว่านะครับ ดีกว่าการที่เรา ออกกำลังกายแบบซ้ำๆแบบเดิมๆนะครับ มันจะทำให้เรามีความหลากหลายในการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับผม